백팔십사. 국민이 주인이 되어 국민을 위해 정치가 이루어지는 제도를 무엇이라고 합니까? 민주주의입니다. 백팔십오. 한국인 최초의 유엔 사무총장은 누구입니까? 반기문입니다. 백팔십육. 한국인 역사상 최초로 노벨 평화상을 수상한 사람은 누구입니까? 김대중 전 대통령입니다. 백팔십칠. 강도, 살인, 절도 등의 범죄자를 처벌하기 위해 하는 재판은 무엇입니까? 형사재판입니다. 백팔십팔. 아파트 같은 공동주택에서 아랫집에서 들리는 윗집의 생활소음을 무엇이라고 합니까? 층간소음입니다. 백팔십구. 개인 사이의 사사로운 문제를 해결하기 위해 하는 재판은 무엇입니까? 민사재판입니다. 층간소음 갈등이 났을 때 해결하기 위하여 만든 재판을 으로 하나요? 민사재판입니다. 백구십. 사회질서가 안정적으로 유지될 수 있도록 만드는 법 중 범죄의 유무와 형벌의 정도를 정하는 법률을 무엇이라고 합니까? 형법입니다. 민법과 형법 중 살인, 강도, 폭력, 절도 등의 범죄를 저지른 사람에게 적용되는 법은 무엇입니까?
จำให้ขึ้นใจนะคะ ข้อสอบนะคะ สนใจหนังสือทักมาได้เลยค่ะพี่หมิวแนะนำเลยหมิวไม่แปลกใจเลยทำไมเพื่อนบ้านเราถึงได้สัญชาติเยอะเพราะว่ามันอยู่ในนี้หมดเลยค่ะหมิวอยากจะบอกมันอยู่ในนี้หมดเลย มันอยู่ในนี้หมดเลยหมิวแบบ แรกๆหมิวก็ไม่มั่นใจว่ามันใช่หรือเปล่า เพราะว่า เพราะว่าไอ้ที่หมิวไปปริ้นมาน่ะ เนี่ยเขตแทกูเนาะเขตแทกูเนี่ยหมิวก็สงสัยใจหมิวก็สงสัยว่าทำไมมันมีในหนังสือหมดเลย มันใช่หรือเปล่าหมิวก็สองจิตสองใจอยู่นะ หรือเขาขายหนังสือเขาวะ แรกๆนะแรกๆหมิวก็เอ้าทำไมมันมีในหนังสือสองร้อยเก้าสิบห้าข้อหมดเลย หรือเขาขายหนังสือ หรือเขาขายหนังสือเขา พอเจอกับตัวมันไม่ใช่มันมีในหนังสือหมดเลย มันมีในหนังสือหมดเลย แล้วโจทย์มันก็เหมือนกันเลย แต่ว่าบางข้อเขาก็ย่อ บางข้อเขาก็เหมือนสลับ เออ มันไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะหมิวน่ะใช้ความจำล้วนๆ บางข้อหมิวยังไม่รู้ความหมายเลยว่ามันแปลว่าอะไร อย่างเช่น ชนปอบเจพันโซ บางครั้งหมิวก็ไม่รู้เลยมันมันคือหน่วยงานอะไร จริง ๆ นะหมิวยอมรับ เพราะว่าหมิวเน้นจำหมิวหมิวเน้นจำเฉยๆค่ะหมิวไม่ได้แบบว่ายังไง แต่ว่าหมิวก็ซื้อหนังสือของเยจูมาทำความเข้าใจนะคะว่า เออ เชกืมเนี่ยมันคือแบบว่าภาษี เออ เราก็พอเข้าใจ แต่บางข้อหมิวก็ไม่รู้จริง ๆ นะหมิวยอมรับเลยบางข้อหมิวก็ไม่รู้ว่าเออหน่วยงานนี้มันคือหน่วยงานอะไร เพราะว่าหมิวจำหมิวจำเฉยๆนะหมิวไม่ได้ทำความเข้าใจ แค่จำเฉยๆไม่ได้ทำความเข้าใจเนี่ย อันนี้เขตแทกูเนาะ มันก็มีในหนังสือหมดเลยเนี่ย มีในหนังสือหมดเลย แต่เรา เออ มันมีในหนังสือหมดเลย อย่างเช่นหนังสือเล่มนี้นะกรรมการไม่รู้เขาจะเปิดข้อไหน แล้วแต่บุคคล อย่างเช่นหมิวเนาะเขาเปิดมาอย่างเงี้ยเขาเจอเขาเอาข้อเก้าสิบเจ็ด แต่สำหรับพี่เขาเปิดมาได้ร้อยห้าห้าอย่างเงี้ย แต่มันก็อยู่ในหนังสือหมดเลยค่ะพี่ รุยค่ะรุย รุยค่ะ รุยค่ะ ไม่ได้ยากขนาดนั้นค่ะ ใช้ความจำล้วนๆใช้ความจำล้วนๆนะคะ แต่ว่ามันก็มีพี่ของพี่อะไรนะ ของพี่เปิ้ลเนาะมันก็เป็นการแยกขยะ